สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกมโปเกซาก้านะครับผม วันนี้นะครับผมจะมา เอา นี่แผ่นดิส แผ่น แผ่นลึกลับนี่แหละ เพราะว่า ผมต้องการจะ ใช้เยอะอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็มีกิจกรรม นี่ไม่ใช่ กิจกรรมที่จะต้องใช้เพชรหนึ่ง หนึ่ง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  หนึ่งหมื่นประมาณหนึ่งหมื่นใช่ไหม ก็ แลกเอา บัตรฟักไข่นะครับบัตรฟักไข่ก็ใช้แค่ สองพัน นะครับ ไว้นี่ตรงนี้นะครับแลก ถ้าเราจะใช้เพชรนะครับก็จะใช้ประมาณสัก สองพัน สี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับใช้สิบ ใช้สิบในการเปิดนะครับ สำหรับคนที่ชอบ เปิดกาชานะครับ ก็ จะใช้สักหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นใช่ไหมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นก็ได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบ โอเคครับผมก็ ถือว่าคุ้ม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  ส่วนพวกนี้ก็จะมี แผ่นของอาร์เซอุสด้วยนะครับในกิจกรรมวันนี้นะครับ โอเคเรามาแลกเลยดีกว่านะครับ หนึ่งครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครั้งนะครับ รับกันเลยสิบครั้งก็ เออ เราใช้ไป สองหมื่นเหรอ ทำไมอ่ะ ใช้เป็นหนึ่งหมื่นไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เราไปกดอะไรเมื่อกี้หนึ่งสอง สาม สี่ อ๋อเออเออเออใช่ อ๋อสิบครั้ง โอ้ย ลืมไปว่าใช้ทีละสองพัน โอ้ยเรากดเกิน เกินไปหนึ่งรอบ แต่ก็ช่างเถอะนะ เพราะว่ามีเพชรอยู่ ตอนนี้เหลือสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยกว่าบาท โอเค ก็ช่างนะ ช่างเถอะนะ ก็มา ไปฟาร์มก่อน เอาเตียงเมื่อกี้ เตียงใช่ไหม เตียงนอน เออ เตียงนอน โอเค เราก็มาดูกันเลยว่าเราได้อะไรบ้าง เออ ได้เตียงผู้ชาย โอ้ย สี่หมื่น ไม่น่าเลยว่าจะเอาวันละหมื่น วันละหมื่น ก็จะเอาดิสกิลวันละหมื่น โอเค ก็ช่างมันนะ ได้เอาไปแล้ว ก็มาเปิด เปิด เปิดหมดเลยนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง มีทองแวบๆโผล่ขึ้นมาอยู่ สีทอง สีทอง อลามมาเช็คดูกันว่า เอ่อ เช็คตรงนี้ก็ได้เอา ได้มาสีทองมีหนึ่ง สอง สาม เอ้ย สี่ ห้า เอ่อ ได้แค่นี้เองเหรอ โอเค ดูไม่รู้เรื่อง นี่มีสี่ นี่มีสอง สิบ ห้า สปีดได้มาห้า โล่ได้มาสอง โล่นี้ได้มาสอง นี่มีหนึ่ง หนึ่ง โอ้ ไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะ ไม่ค่อยได้ ไอ โอ้ ไม่คุ้ม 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 แต่ก็ช่างเถอะนะ เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลย เอ้ย มันมีดาวสีฟ้า มันก็ใส่นี่ไปก่อนแล้วกัน คงไม่ทับกันนะ เออ โอเค ก็ ใส่แค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ กดพลาดลืมนับดูว่าจะต้องเอาเท่าไหร่ ชีวิต ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังนะครับผม หลับฝันดีครับ